สวัสดีทุกคนมาดูส้มๆนะคะ วันนี้ส้มๆมาแวะที่บ้าน เล่นอยู่คนเดียว ชอบเล่นคนเดียว ส้ม น้องเล่นคนเดียว ส้ม เล่นคนเดียว คุณแม่บอกว่า ตอนอยู่บ้านก็เล่นคนเดียวค่ะ ส้ม เล่นคนเดียว ไม่มีเพื่อนเล่นด้วย น้องเล่นคนเดียวนะ ปะส้มหลังจากทำหมันแล้วก็ เงียบเลยนะคะ ไม่ก่อกวน ไม่เกะกะ ไม่สัมมาเลเทเมา ไม่ยุ่งกับคนอื่นเลย แล้วเขาเล่นคนเดียวเนี่ย เหมือนคุณแม่บอกว่าตอนอยู่บ้านก็เล่นคนเดียวแบบนี้นะคะ บางทีก็เล่นลังคนเดียว คือเล่นกับน้องคนอื่นไม่เป็น เพราะว่าตัวเองเคยเป็นจรมาก่อน ดูน้อง โอ้โห รุนแรงนะไอ้ส้ม ดู วันนี้ เขาก็เดินแวบมาบ้านพี่ปายนะคะเจ้าส้ม